ภารกิจของผู้รอดชีวิต
ขอให้มันไม่บั๊กเถอะไอสัตว์
<laughs>
<laughs> เป็นใช่ไหมนะ
ยามบัก
อย่าอย่าพูดมากับบั๊กเหรอ
เออ
<laughs> ไม่ไหวเลยนะ
เรา
เอาเอาเอาโดนแย่งกล่อง
เราจะบั๊กด้วยกัน
โอ้เจนยาทิพย์เหรอ
อันนี้ไม่แช่เยี่ยว
เจนยาทิพย์
ไม่แช่เยี่ยวอ้าวโดนแย่งกล่องแล้ว
ไวอัพเยอะ
เราไม่มีประโยชน์อะ
ไวอัพเยอะที่หายไป ขอโทษทีเถอะนะตอนเนี้ยขอ
Hello, motherfucker.
เฮ้ยเบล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 
เฮ้ยแล้ว เฮ้ยมันมาแล้วมามา
เฮ้ยเอ้า อ่ามุดก็ได้มุดก็ได้กูมุดก็ได้กูมุดก็ได้ขอโทษเพื่อนขอโทษ เฮ้ยลงโอ้ยโดนอยู่เหรอ
แล้ว
เฮ้ยโดนอยู่เหรอ
ไล่แล้ว
โอ้ ไม่อะไรขนาดนั้นนะ
มาไวจัด
ไม่อะไรขนาดนั้นนะเพื่อนขอขอยาได้ไหม
มาไวจัดจัดมาไวจัดจัด
เฮ้ยอย่าโดนกูใครใครไปใครบังวะ
เขาไอ้ล่างข้างล่าง
เออ เฮ้ยมาคิดว่า
มาอะไรใครอะ
มาคิดว่ากูเป็นมึงมาคิดว่ามึงเป็นกูมันจะไล่มึงมาแล้วแหละ
อ้าวงงดิ
<laughs>
งงคู่ไง
ไล่มึงมาไล่มึง
จะทูบจะทูบจะทูบ
มาไล่กู
เอ้ยมันจะไล่กูมันไม่เห็นกูมันไม่เห็นกูไม่เห็นกูไม่เห็นอ้าทุบวืดไปเหรอ
Hello, motherfucker.
อ้าว อ้าวสุดท้ายก็มาหากูเหรอไอ้สุดท้ายก็มาหากูเหรอไอ้เหี้ย
ลาก่อน
เพื่อนเพื่อนเพื่อนจะไม่ทอดทิ้งผมใช่ไหมเพื่อนจะไม่ทอดทิ้งผมใช่ไหม อ้าว หายไปไหน อ้าวไม่โดนเหรออ้าวไม่โดนเหรอไม่โดนเหรอ
ต้น ต้นต่อได้เลย
เอาเหี้ยอะไร
เนี่ย
ไม่ไหว
อ้าว อ้าว
ไม่
อ้าวอ้าววืดเหรอ
ทำไม ทำไม
เอาอะไรเลยเอาอะไรไล่เจนยาทิพย์เหรอ
เอาชิบหายแล้วไม่จะไปโดนหรอกนะ
เฮ้ย ใครมันโทรมาอะไรวะเนี่ย
ไม่มียา ไม่มียาเหรอ
เอาหู มาตบหน้าตบตาเอาปิดประตูเดี๋ยวยุงเขา
เอ้ยปิดประตูก่อนเดี๋ยวยุงเขาเว้ย โดนไล่กันแบบต่อเนื่องเลย
ไอ้มาลากกูแล้วเพื่อนอีน้อยๆหนีอีน้อยๆ
นี่เห็นไหม
อีน้อยๆไม่หนีวะ
เฮ้ยอยู่ที่กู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 
เอ้ยเล่นไป
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วประตูอยู่เข้ากูไปละ
เฮ้ย มันเห็นยาอยู่
อ๋อ
ปิดประตู
ไกลๆ
อยู่ตัวยุงเข้า
เฮ้ยยาพุงยาพุงยาพุงยายา
เฮ้ยมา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 ลงมา วิชั้นหนึ่งเหรอชั้นหนึ่งเหรอ
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
Okay.
ยางมาไม่ใช่ยาอีกแล้ว ทำไม
กูเอาเดี๋ยวกูขึ้นมาเดี๋ยวกูขึ้นมา
เออขึ้นขึ้นมาขึ้นมา
เอาแป๊บ
กูอยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่
เอาชิบหายแล้วโดนหน้าตาเฮ้ยหลบแบบดิจิตอล
thank you thank you
กูรู้อยู่เพราะกูก็เล่นเหมือนมึง
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
ขึ้นมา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 
ชิบหายแล้วอ้าวเจ็บปวด
เจ็บปวดรวดร้าว ขึ้นมาดิ
เจ็บปวด
เจ็บปวดขึ้นราวเลย
มันไปแล้ว
เจ็บปวดรวดร้าว
มันมาหากูแล้วโอ้ยจุดจุดจุด
ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ยโอ้ย
กูช่วยแล้วกูช่วยแล้ว
โอ้ย
ช่วยแล้วมา
ปิดประตู
ปิดประตูก่อนจะยุงเข้าโอ้ยไม่ปิดกูไม่ไหวเหรอ
หน้ามันขาวแล้ว
เออชิบหายแล้ว
ตามมึง
เจ็บปวด
เจ็บปวดแตกแน่
กูจะตายแล้ว
ไม่ขึ้นมาชั้นสองตายนะเพื่อน
ไล่มึงอย่างเดียวเลย มึงไล่มึงอย่างเดียวเลย
เออ
มึงโกรธแค่อะไรกูปะเนี่ย
เบลเบลบอกเจสเรา
แค่กูถือทูบเหี้ย
เราเราชอบเจนนะ
เอ้าชิบหายชิบหาย
เจนเจนเจนจะรัก
ปิ๊กันแล้วกันแล้วกันให้กันให้แล้วกันให้แล้ว อ้าวมึนเหรอ
ลงไปเลย
มึนเหรอมึนเหรอเราอ่ะมึนเหรออ้อมลงไปชั้นล่างแล้ว
เอามันลงมาหากูเนี่ย ชิบหายแล้ว
นี่นี่มาให้มาให้มาให้กูมาให้ผีให้กูมาให้ผีให้
มึงมึงอย่าขึ้นรถมึงอย่าขึ้นไปบนดิมึงลงข้างล่างก่อนดิ
มาไล่กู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 กูรอให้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 กูเล่นให้กูเล่นให้เล่นให้
สวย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  ต้นต้นไปสวดดิสวดไปสวด
บันไดอยู่บันได
เดี๋ยวกูการให้เดี๋ยวกูการให้เปิดกล่องแป๊บ
ไปแล้ววะ
อยู่บันไดอยู่บันได
มันหายมันหายมันหายเฮ้ยสวัสดีสวัสดีเออสวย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 
ชิบหายแล้วไงมาหากูทัวร์
ไม่น่าจะ
นั่นไงกูว่าแล้วนั่นไงกูว่าแล้ว
ไปดิไปดิไปดิ
ไหน เอ้าเฮ้ยหยิบขึ้นไม่ได้
ต้นมันตาม มันตามกูละสงสัยมันจะ
ไม่ใช่ไม่ว่ากูดิ
เฮ้ยได้ถูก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 
มันไส้กูเหรอ มันไส้กูเหรอ
เนี่ยยายายาอยู่นี่ยาอยู่นี่ยาอยู่นี่
มึงมึงมาหน่อยเอ้ยกูกูอยู่ในบนใช่ไหมบนใช่ไหม
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างๆกูเลยเอายามาขึ้นนะขึ้นมาเอายา
ไอ้เหี้ย ผีผีหัวร้อน ผีบอกร้อนแล้ว ร้อนแรง
เข้ามาดีครับ
เฮ้ยบักอีกไอสัตว์ บักอีสัตว์เป็นเหี้ยอะไรบักเนี่ย
เอาชิบหายแล้วกูไปแล้ว
มันขึ้นมาไล่ใครอีกแล้ววะเนี่ย
ไล่อยู่อีตัวเล็กไง
เอามา
มันวับใส่กูอะ
ว่าไปหาใครไม่รู้
วับใส่กูอะ
บอกเลยว่าใส่กูกูตายกูตายเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยตะปูมันหายากหาเย็นขนาดขนาดนั้นวะ
ไม่เจอประตูเลยอะ
เดี๋ยวกูลงไปสู่ข้างล่างดีกว่า
ผีอยู่ไหนวะใครเจอผีบ้าง เฮ้ย
มัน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 รู้แล้วนะมัน มันเฟดไปแล้วเพื่อนมันเฟดไปแล้ว
ชิบหายแล้ว
สวัสดีครับรอเฮียอะไรอะ
เฮ้ยมันตามใครวะ
ลงข้างล่างไงวะ
ตามใครตามใคร
ตามอีเด็กตามตามเพื่อนตามเพื่อนมันตามเพื่อน
โอ้สวยสวยสวยสวดสวดลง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 มาลงมาลงมา
ตามตามเด็กอยู่ตามเด็กอยู่
มาแล้วเจนเจนเจนมาแล้ว
เจนอาทิตย์เหรอช่วยสวดช่วยสวดช่วยสวด โอ้ยมันมาแล้วเพื่อนมาแล้ว โอ้ยโอ้ยเจนเจนอาทิตย์
กระหน่ำซัมเมอร์เซล
เอ้ยเดี๋ยว
เออกันกัน
อ๋อเจนอาทิตย์
ฉีดถุงเล กูโดนฉีดถุงเลมาแล้วเนี่ย
เรียบร้อยไปดิ เฮ้ย
ทำไม
คือมันเฝ้าวะ
เราเรา
อีเป็ดนี่มันหลุดได้วะ
อะไรไอ้เด็กมาทำไมอะ
เด็กเด็กมันรอดวะเฮ้ยเอากูไปแล้วเอากูไปแล้ว
อ้าวไม่โดนเหรอ เอาไม่โดนเหรอ
เรากลางอาณาเขตอะ
อ้าวไม่โดนเหรอ
โอ้
ได้ไหวอาบเยที่หายไป
สวกกูแล้วมันก็สวกกูแล้ว
เอาสวกแล้วเหรอชิบหายแล้ว เปิดกล่องก่อน
ไม่มี
เผื่อมียาให้
Surprise, motherfucker.
รับใส่แล้วใช่ปะ
โอ้ยหลังกูเลยหลังกูเลยหลังกูเลย สักที
มันอยู่ข้างล่างนี่เราเราเล่นบนได้ปะ
อ๋อ เออเล่นบนเล่นบนเล่นบนเลยกูกูรอให้กูรอให้อยู่กูอยู่กู
Okay.
ไปจะไปกูไปสอดบนให้ กูเอาไปปากแกหนึ่งก่อน เฮ้ยมันไล่กูแล้ว
เอาชิบหายไอ้ชิบหายที่หน้ากูเลย
เออไม่ไหวแล้วเหรอเอามีคนกระโดดมา
เออ กูลงแล้วกูเนี่ยแหละ
ติมติมล่อไปติ
มันไล่กูแล้วไง
ได้ไหว
มไล่ไปนะ
ได้ไหวอาบเยที่หายไป
เฮ้ย โอ้ยกูสวกกูแล้วมันสวกกูแล้ว
เออเจ็บปวด เออเจ็บปวด
ไปลงมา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 ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยช่วย
มันมันฉลาดว่ะ
ไม่ฉลาดหลักแหลมขนาดนั้นเลยเหรอ
เออติดสตันไปดี
Nice.
มันเห็นมึงตีมันเห็นมึงอ๋ออยู่นี่อยู่นี่
วันหนึ่งฉันแบบดีเบล
ตีตีตีลงมาลงมาลงมามีสตันมีสตันมีสตัน
เล่นอยู่เล่นอยู่
Okay.
กูอยู่บันไดกูอยู่บันไดกูอยู่บันได
เฮ้ยกูกูสวดนะกูสวดนะ
แล้วก่อน
กูสวดนะกูสวดนะ
เฮ้ยมันมันรับใส่แล้วมันรับใส่แล้วมันมันรับใส่แล้ว
กูสวดอยู่กูสวดอยู่บันไดกูสวดอยู่บันได
กูสวดอยู่สวดเครื่องเดิม
รับใส่แล้ว
กูสวดแล้วก็มาดิครับ
เรารับใส่ใครไง
ไม่รู้ว่าสวดก่อนแล้วครับจังหวะนี่สี่สิบแล้วสี่สิบแล้วสี่สิบ
มันมันล่อกูมันมันจะเอากูเพื่อนเดี๋ยวกูเล่นให้
เล่นอะไรเล่นอะไรเล่นไปเล่นไปกูกูสวดอยู่สวดอยู่ห้าสิบห้าสิบห้าสิบอะ เอาเด็กน้อยกำลังหายาวหกสิบแล้วหกสิบแล้ว
กูแล้วอีกรอบหนึ่งแล้ว
แตกเหรอแตกวะเนี่ย
แตกยังยังยัง
จัดไปจัดไปเจ็ดสิบแล้วเจ็ดสิบแล้วเจ็ดสิบแล้ว
เฮ้ยมันรับใส่กูได้ไอ้เหี้ยเจริญไอ้ผีไปมันรับใส่กูได้ไอ้เหี้ย
แตกเหรอ
เจ็บแล้วได้ห้าสิบแล้ว
แตกเหรอ
ได้สิบแล้ว
ปั๊บ
สวดก่อนแปดสิบห้าแล้วแปดสิบห้าแล้ว
สวดยับยับสวดยับยับ
แปดสิบห้าแล้ว
สวดยับยับ
เฮ้ย กูเนี่ยจะโดนยับแล้วไอ้เหี้ย
เพื่อนอยู่ไหน ยืมเพื่อนยืมเพื่อน
เฮ้ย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 เก้าสิบแล้ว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 
ด้วยเพื่อน ฝากด้วยเพื่อน ฝากด้วยต้น <laughs> ไปละ
อ้าว ชิบหาย
เก้าสิบเก้าสิบกู
ชิบหายชิบหาย
กูไม่ไหวแล้วเพื่อนกูจะลาก่อนละ
เอาจุ ไปนี่ไปนี่
เฮ้ยเก้าสิบเก้าเก้าสิบเก้าเก้าสิบเก้าแล้วเก้าสิบเก้าแล้ว
อาจจะเออเจ็บปวด
จะปูรุ่นลาวเหรอ
ต้นอะไรมึงมึงมึงเหลือชีวิตเดียวใช่ไหมเดี๋ยวกูช่วยเองก็ได้เดี๋ยวกูกูตายแทนเองก็ได้
เพื่อนเอ้ย
เดี๋ยวต้นจะตายแล้วเนี่ย
เพื่อนอยู่ไหน
ต้นรอมารอมา
ลงมาชั้นล่างลงมาชั้นล่างกูช่วยกูช่วยได้
เออเออเออมัว
เอ้ย
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
เฮ้ยมัน stun ด้วยมันการ stun มันการ stun มันการ stun ว่ะ
ลงมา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 นี่มานี่มานี่มานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มานี่มานี่มาให้มาให้มานี่มานี่
โอ้มันไล่กูยับยับเลยยับยิงกูยับเลยเดี๋ยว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 
stun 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 หนึ่ง stun หนึ่ง stun หนึ่ง
เออกูขึ้นบนแล้วกูขึ้นบนแล้วกูขึ้นบนแล้ว
นี่อยู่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 นี่มันมันกำลังจะขึ้นชั้นบนเหรออยู่นี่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 เฮ้ยมันขึ้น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 
เออมึง
ขึ้นแล้ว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 มาให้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 แบบต่อเนื่องมาให้แบบต่อเนื่อง สวยเลยสวยเลยสวยเลยใครใครอยู่ใกล้เครื่องนะสวยเลยสวยเลยสวยเลย
กูสดอยู่กูสดอยู่สดอยู่ใครเล่นใครได้เล่นดู
มันเล่นมันเล่นมันเล่นชั้นบนมันเล่นชั้นบนมันเล่นกำลังลงมาละมึงสวนบันไดไปเลย
เจ็ดสิบเซนแล้วเจ็ดสิบเซนแล้ว
โอเคตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เด็ก
กูจะตายแล้วเพื่อน
ไม่น่าลากมาเลยเฮ้ย
กูตายแล้ว
เฮ้ยพี่อยู่ไหนวะ
ตอนนี้คือกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้นต้นต้นกี่เปอร์เซ็นต์ละกี่เปอร์เซ็นต์ละ
เก้าสิบแล้วเก้าสิบแล้วเก้าสิบแล้ว
แหละกูนี่ริบหลีมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเก้าสิบเอาเก้าสิบเก้าพอเก้าสิบเก้าพอเก้าสิบเก้าพอ เฮ้ยต้นต้นต้นไปหามึงแล้วหนีหนีหนีนะไปหามึงแล้วไปหามึงแล้ว
ไอ้ บนล่างบนล่าง
มันขึ้นจากข้างบนลงไปข้างล่างอะ
Okay.
Power in the ตูน
ต้นต้นกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เครื่องนั้นกี่เปอร์เซ็นต์
เก้าสิบห้าเก้าสิบห้า
โอเคโอเคเดี๋ยวกูกูจะเคาะเครื่องนี้แล้วกูไปเคาะเครื่องมึงแล้วกูไปเคาะเครื่องกูข้างได้อยู่ได้อยู่
เอาไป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 คุมโซนคุมโซน
รอรอไปเลยรอเลยเดี๋ยวกูปั่นเองกูปั่นเองกูปั่นเอง
คุมโซนไปคุมโซนคุมโซนคุมโซน
เครื่องนี้เครื่องนี้หกสิบเครื่องนี้หกสิบ
เด็กเป็ดนี่มึงไม่ ไม่ทำที่อะไรเหรอเด็กเป็ด
เฮ้ยเขาเขาเขาสวดอยู่
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอมีประโยชน์
กูสวดกูสวดอยู่กูสวดอยู่กูสวดอยู่
กูปักแล้วหนึ่ง
อย่าเถอะ
ปึ้ง
อย่าเพิ่งปักดีอี
เฮ้ยมึงอย่ามึงอย่ารีบดิ
อีกเครื่องนึงอย่าเพิ่งนะ
ไอ้เหี้ยผีไม่ เออ มึงอย่ามึงรีบไปไหนวะเพื่อน
ไล่กูแล้ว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 
เฮ้ยอย่าอย่าไอ้เหี้ย
เอ อโอ้โหติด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 
ต้นต้นลงไป ไหวไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยเอาเอาเอาน้ำเอาน้ำกูไปเอาน้ำไปเอาน้ำไป
เออ ติดบัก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 
มากูช่วยเองกูช่วยเอง
เฮ้ยตีมันแตกแล้วมัน
อีเวน เฮ้ยกูจะได้ยาแล้วเพื่อนกูได้ยาแล้วไปแล้ว
มันเฝ้าเครื่องมั้ง ปัก
มุกไอ้สัตว์ผีมันหลบ ผีมันหลบ
มามากูรอให้กูรอให้ตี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 เราปั่นเราปั่นเขาเดินเลยเราเราเราปั่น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 
เอาตะปูไม่มี
อะไรกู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 ปั่นเราปั่นปั่นกูกูรอให้กูรอให้เล่นให้เล่นให้เล่นให้
จะไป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 
เออมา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 สดสด
ทั้งปีทั้งปีบอกเลยว่าทั้งปีบอกเลยว่าทั้งปีทั้งปีทั้งปี
โอ้โห
เออเอาดิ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 ช่วยสดอยู่
ออก
จะไปจะไป
ช่วยสดอยู่
มันล็อกของกูวะโอ้ยหลังหลัง
อยู่กูสดอยู่สดอยู่
โอ้ยเฮียเฮียเฮีย
สตาร์ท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 
กดผิดกดผิดกดผิด
กูสดอยู่สดอยู่
ไปแปดสิบแปดสิบแล้ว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 
มันจะลากกูมาฆ่ากูมาฆ่ากูมาฆ่ากู
ต้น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 เครื่องมือเท่าไหร่ต้นเครื่องมือเท่าไหร่
สดสดสดกับเด็กอยู่เอ้ยได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
มึงจะสู่ขึ้นนะ
ยี่สิบอะ
มึงจะสู่ขึ้นนั้นทำไม
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
เออเออ ตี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 คอเลยคอเลยคนนี้เสร็จ
แล้วมันไล่ใคร
คอเลยคอเลยคอเลยคอคอคอ
มันไล่เด็กไล่เด็กไล่เด็ก
พอละกูพอละ
คอเลยคอเลยเดี๋ยวกูไปคอเดี๋ยวกูกูคอข้างล่างให้
พอแล้วพอละ จัดไป
เออเรียบร้อยฟาดไปแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวกูคอข้างล่างให้มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
เจ็บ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 
โอ๊ย ผมไม่ได้กูผมไม่ได้
เจ็บปวดเจ็บปวด
เดี๋ยวรีบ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 คอแล้วเพื่อนจะได้เลือดเร็ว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 
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวกูกำลังไปกำลังไปอยู่กำลังไปวิ่งวิ่งวิ่งตีนแตกเลยวิ่งตีนแตกเลย
กูขอแล้วกูขอแล้วกูขอแล้วขอ
แล้วแล้ว
คอเลยคอเลยคอเลย
แล้วขอแล้ว
เลือด
คอเลย
เคาะเคาะเคาะแล้วเออ
เออ
เออเจ็บปวดเจ็บปวด
เจ็บปวดรวดร้าวเจ็บปวดรวดร้าวเจ็บปวดรวดร้าว
เจ็บปวด
ปีไหนปีไหน
เลือดข้างล่างเลยข้างล่างไหมข้างล่างไหมข้างล่างไหมข้างล่างข้างบน
ลงล่างแล้วลงล่างแล้ว
ลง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 
เฮ้ยเราต้องฆ่าผีดิเฮ้ยเคยเคยโอกเฮ้ยมันป๊อตเว้ย
เฮ้ย มึง รีบรีบรีบเปิดรีบเปิดรีบเปิดกล่องรีบเปิดกล่องเลยเปิดกล่องเลย
เออกลางอาณาเขต
มาดิครับ
รีบเลย เรียกกูเต็มมันก็บอกคำเดียว
เจอ เจอไหวอาบเยี่ยวกูแน่ไหวอาบเยี่ยว
หาครูหาครับรูปคำเร็วหารูปคำ
เฮ้ยผีมาแล้วมัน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 เปิดกรอบมาแล้วเพื่อน
เปิดกล่องอยู่ใกล้ๆกันอยู่ใกล้ๆกัน
มันมาแล้วมันมามันอยู่มันอยู่ตรงนี้เอ้ยเอ้ย ผีผีทำไมมัน
เฮ้ย
เออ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 
ผีมันโหดจังเลยวะ
stun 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 โดน
ไม่โดน
stun stun stun
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่โดนไม่โดนไม่โดน
stun stun stun
เออเจ็บปวดเจ็บปวดเออสตันแบบต่อเนื่อง
โอ้ stun อย่างต่อเนื่อง
เฮ้ย ผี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 เริ่มร้อนละเริ่มร้อนลน
เออร้อนร้อนไปดิ
โอ้ย อะไร
ร้อนไปดิ
เข้ามาไม่ได้ดิ
ได้ได้น้ำยี่น้ำ
ไอ้มึงจะบังกูอีกเด็กเป็ด
ได้ได้ เฮ้ยน้ำเยี่ยวน้ำเยี่ยว
โอ้ยตีฟรี
น้ำเยี่ยว
ตีฟรี
น้ำเยี่ยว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 
ตีสตัน ตีสตัน
เอามาเออ
เอ้ย
เฮ้ยไปก่อนไปก่อนก่อนอุ้ยมันเจ็บมากมันเจ็บมากมันจะตายมันจะตาย
เอ้ย เดี๋ยวพวกคนมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันหนีแล้ว
อุ้ยหลังกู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  ไม่มีของไม่มีของหาของนี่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 
เอ้ย ไม่มีไม่มีของอะไรเฮียทั้งอย่างเลย
แยกย้ายแยกย้ายไปหาของแยกย้ายไปหาของกัน
ไปจูไปกูไปกูไปกู
คือ คือกูโดนตีฟรีสองรอบเนี่ย
ลูกคำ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 
เออมามามา เขา
นะลูกบะคำ
บักคำ
เฉย
บักคำบักคำบักคำไหนเฮ้ยตัวตัวตัวขึ้นมาขึ้นมาตัวตัวขึ้นมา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 ลงกันขึ้นมาลงกัน
ขึ้นมาชั้นสอง
ขึ้นมาขึ้นมาลงกันก่อน
ชั้นสองเหรอ
มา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาลูกคำลูกคำอยู่กลางลูกคำกลางเอาไปละไปละ
เดี๋ยวไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เออเออตัวตัวไปเอาไหวเยี่ยวมาไหวเยี่ยวมากูมีลูกประคำ
มา
กูมีหมาแค่ควายหมาแค่ควาย
เอ อ
ไอ้เหี้ยมีแต่ stamina เอามาแล้วเหี้ย
เฮ้ยหลังกูหลังกูหลังกู
เจอแล้วเจอ
เออ
โดนโดนโดนเออ
มัดตายโอ้ย
หวัดดีเบล
สวัสดีเบล
วันดีเวล
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไม่ต้องร้องไห้นะไม่ต้องร้องไห้นะ
มาสั่งร้องไห้เลย ก็มาดิจาน ผีดูกำจัด
ผีสุกำจ้า
สวัสดีเบล